Little Angel Thai
ฮัดเชย ไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนนะเด็กๆทุกๆครั้งที่จามเชื้อโรคมากมายจะติดที่มือของเธอ เธอต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้งป้องกันไม่ให้ใครป่วย
อีเชื้อโรคต้องขจัดออกไป เรานั้นจะต้องล้างเชื้อโรคให้หมดไป ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำแค่นี้ก็สะอาดปลอดภัย
พร้อมไปเรียนคาราเต้กันหรือยังจ๊ะ
นี่แน่ สู้กับเชื้อโรคเตะตรงเตะข้างเราจะใช้คาราเต้ปราบเชื้อโรคเราปราบพวกมันด้วยสบู่และน้ำชโย เชื้อโรคหมดไป
ไหนดูที่มือโอเชื้อโรคมากมาย เร็วเข้าพวกเราต้องล้างล้างล้าง
เราขจัดเชื้อโรคด้วยสบู่และน้ำชโย เชื้อโรคหมดไป
เยี่ยมเลย แค่นี้เชื้อโรคก็หมดไป
ไปเล่นที่สวนได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
เมื่อเราล้างมือก็ออกมาเล่นได้ เรากระโดดและวิ่งไปมาทั้งวัน ออกมาเล่นข้างนอกเล่นกันในสวนมาสนุกด้วยกัน
มากินของว่างกันมาเร็วทุกคน แต่ว่ามือนั้นมีเชื้อโรคมากมาย
เราขจัดเชื้อโรคด้วยสบู่และน้ำชโย เชื้อโรคหมดไป
ไปเล่นฟุตบอลกันดีไหมจ๊ะ
เราเตะเชื้อโรคน่าเกลียดให้พ้นไป ช่างสนุกเหลือเกินเตะเชื้อโรคไปไกลๆมือของเราจะสะอาดปลอดภัยไม่มีเชื้อโรคน่าเกลียด
ดูสิที่มือมีเชื้อโรคมากมาย เชื้อโรคอาจจะทำให้เราป่วยได้
เราขจัดเชื้อโรคด้วยการล้างมือใช่เชื้อโรคหมดไป
เก่งมากจ้า ใครอยากกินไอศครีมบ้างจ๊ะ
โอ้ ผมกินด้วยครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ร้านไอศครีม พวกเรานั้นชอบกินไอศครีมแสนอร่อย เราเลือกได้เพียงรสเดียวเท่านั้นที่จริง อยากกินหมดนี่เลย เรานั้นได้เรียนรู้ว่าต้องล้างมือ ก่อนที่จะกินเพราะว่ามีเชื้อโรคมากมาย ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำ ใช่ เชื้อโรคหมดไป นี่แน่ เชื้อโรคน่าเกลียด เยี่ยมเลย ไปให้พ้น อร่อยจัง